ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อย่าประมาท ฟาวเลอร์เชื่อเปแอสเชอาจล่าซาลาห์ซัมเมอร์นี้ ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ตำนานกองหน้าลิเวอร์พูลกล่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงอาจจะพยายามดึงโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวเตะหงส์แดงไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ซาลาห์ถือเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลิเวอร์พูลตลอดช่วง หก ฤดูกาลที่อยู่กับทีม จนหลายคนมองว่าเขาแทบจะเป็นคนที่ทีมขาดไม่ได้ไปแล้ว แต่ดาวเตะวัย สามสิบ ปีก็มักจะตกเป็นข่าวว่าเป็นเป้าหมายของทีมอื่นๆอยู่บ่อยๆเช่นกัน ฟาวเลอร์กล่าวผ่านคอลัมน์ของตัวเองในเดอะมิเรอร์สื่อของเมืองผู้ดีว่าพอลองดูสถานการณ์ของโลกฟุตบอลชั้นนำในตอนนี้แล้วนะ มันก็ดูเหมือนว่านี่ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพวกกองหน้าที่พิสูจน์ฝีเท้าของตัวเองได้ไปแล้ว นั่นทำให้ผมคิดว่ามันจะไม่ได้มีเพียงแฮร์รี่เคนที่จะเป็นที่ต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่รวมถึงโมซาลาห์ด้วย แต่ผมไม่ได้จะสื่อหรอกนะว่าลิเวอร์พูลควรจะขายเขาหรือต้องขายเขา ตอนนี้มันมีทีมที่ใหญ่ที่สุดของโลกถึง สี่ ทีม ฟาวเลอร์หมายถึงเรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์กแมง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และบาเยิร์นมิวนิกที่ต้องการของแบบเดียวกัน นั่นคือคนที่จะการันตีการทำประตูแบบเป็นกอบเป็นกำได้ และเคนกับซาลาห์ต่างก็เป็นสองจอมถล่มประตูในอังกฤษที่ยิงได้เยอะตลอดช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมา มันอาจจะมีการแย่งกันอย่างรุนแรง ที่ผมพูดชื่อของซาลาห์ขึ้นมาก็เพราะในช่วงไม่กี่เดือนมานี้นะผมคิดว่าเขาอาจจะตกเป็นที่สนใจของทีมอื่นในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งผมจะไม่แปลกใจสักนิด ถ้าหากมาดริดและเปแอสเชตามจีบเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมจากฝรั่งเศสที่ผมคิดว่าจะพยายามดึงตัวเขาให้ได้มากเป็นพิเศษ ผมไม่คิดว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลควรจะต้องกังวลมากเกินไป เพราะเขาเหลือสัญญาระยะยาว และช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะสโมสรก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาจะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบให้ต้องขายนักเตะนอกจากว่ามันจะต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของพวกเขาเอง ถึงกระนั้นสิ่งที่น่ากังวลก็คือแถลงการในนามของเขาที่เปิดเผยตอนท้ายฤดูกาลว่า เขาหัวใจแตกสลายที่ทีมไม่ติดสี่อันดับแรกของตารางคะแนน รวมถึงบอกว่ามันไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับเรื่องนั้น สำหรับผมแล้วนั่นฟังดูไม่เหมือนสิ่งที่จะออกมาจากความคิดของโมเลย แต่มันเป็นเหมือนคำพูดของเอเย่นของเขา และเราก็รู้ดีว่าเอเย่นคนนั้นทำงานแบบไหน รามีอับบาสเอเย่นของซาลาห์เคยออกมาโพสต์แบบกำกวม จนทำให้อนาคตของซาลาห์เป็นประเด็นอยู่หลายครั้ง เปแอสเชจำเป็นต้องดึงนักเตะชื่อดังมาร่วมทัพเพื่อแทนที่เมสซี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และอาจจะรวมถึงต้องหาคนมาแทนเนย์มาร์ด้วย ดังนั้นพวกเขาจะทุ่มเงินก้อนโตแน่นอน และพวกเขาอาจจะตามล่าเคนอย่างจริงจังเช่นกัน เดวิดลินช์จากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ลิเวอร์พูลจะทำการพิจารณาในการมองหาผู้เล่นรายใหม่ในตำแหน่งแนวรับที่เป็นผู้เล่นที่สามารถที่จะเล่นได้หลากหลายตำแหน่งอย่างเซนเตอร์แบ็กและฟูลแบ็กซ้ายและขวาในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้เจอร์เก้น คล็อปป์เองก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะประจำการในตำแหน่งแบ็กขวาต่อไปหรือไม่หรือจะขยับเข้ามาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ เจ เค บอกเป็นนัยๆว่ามันขึ้นอยู่กับการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางเช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าผู้เล่นในตำแหน่งแนวรับที่มีความสารพัดประโยชน์น่าจะถูกนำตัวมายังทีมหงส์แดงอย่างน้อยก็หนึ่งคนในหน้าร้อนนี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าสนใจอยากจะคว้าตัวเบนจาแมงปาวากองหลังของไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเซ็นสัญญาคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ภายใน สิบเอ็ด วันหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ผู้บริหารไม่ยอมเสียเวลาที่จะเริ่มงานในตลาดซื้อขายนักเตะอย่างไรก็ตามนักเตะแชมป์โลกถือเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการลงตลาดล่าตัวนักเตะของลิเวอร์พูล โดยมิดฟิลด์อีกสองรายที่กำลังมีข่าวว่าลิเวอร์พูลต้องการตัวคือเคเฟนตูรามและมานูโคเน่นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แต่อ้างอิงจากแหล่งข่าวจากเยอรมนีในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลยังสนใจอีกหนึ่งนักเตะฝรั่งเศสซึ่งก็คือนักเตะในตำแหน่งฟูลแบ็กอย่างปาวา เดวิดลินช์จากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องใช้เงินจำนวน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เพื่อทำการคว้าตัวเกเฟนตูรามจากนีสและมานูโคเน่จากบรูเซียมึนเช่นกลัดบักมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แน่นอนว่าทั้งเกเฟนและโคเน่ต่างก็กำลังตกเป็นเป้าหมายและอยู่ในความสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางตูรามที่หงแดงดูเหมือนว่าจะให้ความสนใจในตัวของเขามากเป็นพิเศษเจอร์เก้น คล็อปป์กำลังมองหาผู้เล่นรายใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์อย่างมากหลังจากที่ผู้เล่นในทีมของเขาในตำแหน่งนี้นั้นหมดสัญญาไปอย่างเจมส์มิลเนอร์ นาบีเกตาและอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลน ทางนี้นิสไม่ต้องการอยากที่จะขายตูรามออกจากทีมไปแต่ถ้าข้อเสนอในเงินจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์ถูกวางเอาไว้นั่นก็อาจจะทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะทำการปฏิเสธมันไปได้เช่นเดียวกันกับฝั่งของกลัดบักที่คาดว่าน่าจะพอใจกับข้อเสนอในเงินจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์สำหรับโคเน่ในซัมเมอร์นี้ เอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าสองดาวรุ่งลิเวอร์พูลที่ต้องจับตามองในปรีซีซั่นในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้แม้ว่าการจากไปของโรเบโต ฟีมิโนก็ตามแต่นั่นก็ถูกแทนที่โดยโคดี้กักโปที่มาในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วและดูเหมือนว่านี่จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเบนโดกปีกดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีที่เตรียมที่จะรับโอกาสแบบเต็มที่นับตั้งแต่ปรีซีซั่นจากนี้ไปจนถึงการเป็นสำรองให้แก่รุ่นพี่อย่างโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สำหรับทีมชุดใหญ่อีกด้วย นอกจากนี้แล้วผู้เล่นที่น่าจับตามองด้วยอีกคนหนึ่งก็คือลุคแชมเบอร์แบ็กซ้ายวัย สิบแปด ปีที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการถูกยืมตัวไปใช้งานกับทางคิวมานอกในฤดูกาลที่ผ่านมา อาร์เซนอลจ้องปาดหน้าลิเวอร์พูลคว้าปีกยูเว่เสริมทัพลิเวอร์พูลอาจอยู่เฉยไม่ได้แล้วหลังจากอาร์เซนอลเริ่มขยับตัวเข้าหายูเวนตุสเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเฟเดริโก เคียซ่าปีกตัวเก่งทีมชาติอิตาลีซึ่งมีชื่อตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลมานานปี ลูกชายของดาวยิงในตำนานเอนริโก เคียซ่าย้ายจากฟิออเรนติน่ามาสร้างชื่อกับยูเว่เมื่อสามซีซั่นก่อนภายใต้สัญญายืมตัวและในที่สุดก็ย้ายขาดด้วยราคา สี่สิบ ล้านยูโรหลังมีผลงานดีเช่นเดียวกับเป็นคนสำคัญของทีมชาติอิตาลีในช่วงหลายปีหลัง ฟอร์มที่ดีของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ทำให้เจ้าตัวถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเป็นระยะเช่นเดียวกับในซัมเมอร์นี้ที่ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ถูกมองว่าต้องปรับเปลี่ยนทีมหลายจุดเพื่อให้ขึ้นสู่หัวตารางอีกครั้ง กระนั้นลาลีพับลิก้ารายงานล่าสุดว่าอาร์เซนอลได้เริ่มต้นการติดต่อกับยูเว่แล้วเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมซึ่งก็ดูเหมือนว่ายูเว่จะพร้อมขายนักเตะออกเพื่อทำเงินเข้าสโมสรเช่นกัน ยูเว่พร้อมปล่อยเคียซ่าในราคาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรหลังจากพวกเขาโดนตัดแต้มและไม่ได้ไปโกยเงินในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า แต่นอกจากอาร์เซนอลแล้วนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็กำลังจับตามองสถานการณ์ของนักเตะอยู่และพร้อมลุยเข้าหาต่อไปเช่นกันถ้าโอกาสเปิด คู่แข่งหน้าใหม่และคุ้นเคยประวัติของลิเวอร์พูลกับน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลจะได้รู้ว่าพวกเขาจะพบกับน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เมื่อโปรแกรมออกมาในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายน เจอร์เก้น คล็อปป์คุ้นเคยกับเบอร์ลี่แชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพในขณะที่พวกเขาขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกระหว่างฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นายใหญ่หงแดงเคยพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรองแชมป์มาแล้วสี่ครั้งแต่ลูตันทาวน์ที่เอาชนะเพลย์ออฟมาได้จะเป็นประสบการณ์ใหม่โดยลิเวอร์พูลเคยมีความทรงจำที่ดีในการพบกับเดอะแฮตเตอร์มาแล้วในอดีต และนี่คือเราจะย้อนมองความสัมพันธ์ของสโมสรทั้งสามทีมหน้าใหม่ในลีกสูงสุด เบอร์ลี่เกมระหว่างลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในเทิร์ฟมัวร์เมื่อกุมภาพันธ์ สองพันสอง ที่ทีมของคล็อปป์สร้างประวัติศาสตร์ด้วยโดยยังเป็นเกมสุดท้ายที่สามประสานในตำนานอย่างโรเบโต ฟีมิโน ซาดิโอ มาเน่ และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ลงเล่นร่วมกันแต่เป็นฟาบินโญทำประตูชัยในเกมที่จบลง หนึ่งต่อศูนย์ เบอร์ลี่มีการปรับทีมขนาดใหญ่หลังจากตกชั้นและทำให้เหลือนักเตะเพียงสามคนที่เป็นตัวจริงในวันนั้นช่วยทีมในแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้ขณะที่ลิเวอร์พูลจะพบกับผู้จัดการทีมที่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างแวงซองกอมปานีอดีตกองหลังแมนซิตี้หงแดงพบกับเบอร์ลี่มาแล้ว สิบสอง เกมในลีกสูงสุดโดยชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ สอง โดยพวกเขาเป็นทีมที่หยุดสถิติไร้พ่ายในแอนฟิลด์ไว้ที่ หกสิบแปด เกมในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมที่ไม่มีแฟนบอลแต่หงแดงเอาคืนด้วยการชนะรวด สาม เกมหลังจากนั้น ยังไม่มีการซื้อขายนักเตะทั้งสองสโมสรตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง แต่นักเตะล่าสุดที่เคยเล่นให้กับทั้งสองทีมคือแดนนี่อิงที่ย้ายมาแอนฟิลด์แบบไม่มีค่าตัวในปี สองพันสิบห้า หลังจากอำลาเบอร์ลี่ และคนก่อนหน้านี้คือปีเตอร์คราวส์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลมีความทรงจำที่ดีในการเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองฤดูกาลในพรีเมียร์ลีก เมื่อพวกเขาเอาชนะทั้ง สี่ เกม รวมถึงชัยชนะในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ที่พวกเขาได้แชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี โดยจอร์จิโน เวนดุมทำประตูชัยที่บรามอลเลนในฤดูกาลนั้น ก่อนที่ซาร่าและมาเน่จะทำประตูชนะ สองต่อศูนย์ ในเกมรีเทิร์น ทีมดาบคู่เก็บได้ เก้าสิบเอ็ด แต้มในการเลื่อนชั้นกลับมา และพอเฮกคิงบอททอมมีนักเตะที่คุ้นหน้าคุ้นตาแฟนบอลลิเวอร์พูลสองคน นั่นคือแจ็คโรบินสันกองหลังที่เริ่มอาชีพกับหงส์แดง โดยลงเล่น สิบเอ็ด เกมระหว่างปี สองพันสิบ และ สองพันสิบสาม เขาได้ประเดิมในสนามในเกมสุดท้ายในการคุมทีมของราฟาเอลเบนิเตส และกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรในเวลานั้น แม้ว่าสถิติจะถูกทำลายโดยฮาวิเอลเลียตและเจโรมซินแคลร์ในบอลถ้วย แต่เขายังครองสถิติในเกมลีก นอกจากนั้นยังมีเรียนบรูสเตอร์ที่เคยเล่น สี่ เกมกับลิเวอร์พูล โดยเฉพาะเกมแห่งความทรงจำที่เสมอกับอาร์เซนอล ห้าต่อห้า ในลีกคัพปี สองพันสิบเก้า และเป็นตัวสำรองในทีมของคล็อปที่ใช้เด็กเอาชนะเอเวอร์ตันใน เอฟ เอ คัพ สามเดือนต่อมา ลูตันทาวน์ ลูตันเอาชนะเพลย์ออฟแชมเปี้ยนชิพนัดชิงชนะเลิศด้วยการดวลจุดโทษ หลังจากเสมอโคเวนทรี หนึ่งต่อหนึ่ง ในเวมบลีย์มันเป็นการขึ้นชั้นที่น่าเหลือเชื่อของสโมสรที่ยังเล่นนอกลีกไม่นานมานี้ อย่างปี สองพันสิบสี่ โดยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเล่นในลีกสูงสุดคือดิวิชั่นหนึ่งเดิม ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถึงหนึ่งเก้าเก้าสอง โดยลิเวอร์พูลพบกับพวกเขาสามครั้งหลังจากนั้น โดยเป็นเกม เอฟ เอ คัพทั้งหมด ที่น่าจดจำที่สุดคือชัยชนะ ห้าต่อสาม ในรอบที่ สาม เมื่อปี สองพันหก ที่หงส์แดงก้าวไปชูถ้วย โดยลิเวอร์พูลนำก่อนจากสตีเวนเจอราร์ดแต่กลับมาตามหลัง หนึ่งต่อสาม แต่แซงกลับมาชนะโดยประตูปิดท้ายเป็นของชาบี้อลอนโซที่ยิงไกลจากแดนของตัวเอง ก่อนที่จะยิงได้อีกครั้งกับนิวคาสเซิล นักเตะที่เชื่อมโยงกับทั้งสองสโมสรมากที่สุดคือพอล วอลส์ เขาได้นักเตะดาวรุ่งแห่งปีของ พี เอฟ เอ ในปี หนึ่งเก้าแปดสามถึงหนึ่งเก้าแปดสี่ กับลูคัส และย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลต่อมา ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขากับหงส์แดงคือการทำ สิบแปด ประตูใน ยี่สิบเอ็ด เกม ระหว่างฤดูกาลคว้าดับเบิลแชมป์ในลีกและ เอฟ เอ คัพในฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดหก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ